ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมโทฟี่ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในคลิป สิบ อันดับนั่นเองนะครับ ก็เป็นสกู๊ปใหม่ที่ผมอยากลองทำดูนะครับ แล้วก็ สิบอันดับในวันนี้นะครับก็คือ สิบ หนัง mcu หลังจาก Avenger Endgame ว่าผมชอบหนังเรื่องไหนมากที่สุดนะครับ เนื่องจากว่าหลังๆหลายปีที่ผ่านมามีคนมาบ่นเขาครับว่าหลังจาก Avenger Endgame ไม่มีหนังเรื่องไหนของ Marvel สนุกอีกเลย ซึ่งสำหรับผมก็จะมาออกความคิดเห็นของผมนะครับว่าผมอะรู้สึกยังไงกับหนัง mcu หลังจาก Avenger Endgame นะครับ ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มอันดับที่ สิบ นะครับ หนังที่ผมชอบน้อยที่สุด นั่นคือ Thor Love and Thunder เป็นหนังจากปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เหตุผลที่ผมไม่ค่อยชอบหนังเรื่องนี้นะครับ ก็คือผมว่า อืม เป็นหนังที่ไม่ได้ตามหวังนะครับ ผมหวังว่าภาพยนตร์เนี้ยต้องเป็นหนังอีกเรื่องที่บันเทิงสำหรับผมและต้องชอบมากๆแน่เลย แต่พอดูจริงๆเนี่ย หนังกลับให้จุดนี้ไม่ได้เหมือนกับ Thor Ragnarok ครับ ตอนผมดู Thor Ragnarok ผมสนุกมากๆครับ สงสัยตอนนั้นน่าจะเป็นเด็กอยู่ ซึ่งเหมือน เหมือนให้สิบให้เก้าผมก็จำไม่ได้แล้ว แต่ว่าเอาง่ายๆคือผมว่าการดำเนินเรื่องถือว่าค่อนข้างที่จะรวดเร็วเกินไปนะครับ แล้วก็ แล้วก็จุดใหญ่เลยครับ ก็คือ ซี จี ของหนังเรื่องนี้ครับ บอกเลยว่าผมไม่เคยเห็นหนังเรื่องไหนของ mcu ที่ ซี จี อุบาทที่สุดที่ผมเคยเจอเลยนะครับ ถึงหนังหลังๆมันก็จะ ซี จี ลอยครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบหนักขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้หง เรียก เรียกว่าไม่ได้เห็นเยอะมากนะครับ พยายามเลี่ยงได้ดี แต่ว่าเรื่องเนี้ยเห็นแบบ โอ้ย ไม่อยากพูดแล้วครับ ก็ อืม ผมให้ เจ็ดจุดห้า ตอนที่รีวิวนะครับ ก็ผมรีวิวภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ ใน เอ่อ ผมลงใน เพลย์ลิสต์ ของหนังปี สองพันยี่สิบสอง นะ ก็ไปดูกันได้ ก็ประมาณนั้นครับ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อันดับที่ เก้า Ant-Man and the Wasp Quantumania Ant-Man and the Wasp Quantumania ก็เป็นหนังเปิดเฟส ห้า ของ Marvel ซึ่งเป็นการเปิดเฟส ห้า ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็ไม่พูดไงดี อืม มัน เอาจริงมันก็สนุกอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้สนุกตามที่ผมหวังอะ ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้ โห ต้องแบบเป็นการเปิดเฟส ห้า ได้อย่างยิ่งใหญ่ แต่ก็มันก็ยิ่งใหญ่แหละ แต่ว่าบางจุดมันก็แบบเอียงวะเยอะมากนะครับ แล้วก็ ตัวละครอย่างแคงผมยังไม่สามารถสัมผัสได้ถึงความความเก่งกาจและโหดเหี้ยมของเขาเลยนะครับ สงสัยต้องรอ Avenger ภาคหน้า แล้วก็เรื่องของ ซี จี เอาจริง ซี จี ของหนังเรื่องนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ ก็ถือว่ากลางๆของหนัง ฮีโร่คือกลางๆครับ ไม่ได้ได้ไม่ได้ดีหรือไม่ได้แย่ขนาดนั้น ผมก็ให้ เจ็ดจุดห้า เหมือนกับทอนะครับ แต่ว่าชอบหนังเรื่องนี้มานิดนึง ถือว่าเป็นการเปิดเฟสห้าซึ่ง เอาไงครับ ก็ชอบอยู่แต่ไม่ได้ชอบมาก โอเคครับ เรื่องที่อันดับที่แปดครับ ขอไปอย่างรวดเร็ว Black Widow เป็นหนังแบบหนังฉายโรง เรื่องแรกของเฟสสี่นะครับ ซึ่งก็ จะเป็นรอยต่อระหว่างกัปตันอเมริกา Civil War เพื่อเชื่อมไปสู่ Avenger Infinity War ค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเข้าใจนะ ถ้ามันผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็มาดูเรื่องของหนังกันดีกว่า สำหรับผมเนี่ย หนัง Black Widow ถือว่า เป็นการจบบทบาทของ อลิซาเบธ โอเซน ที่รับบทเป็นนาชาโรมานอฟหรือ Black Widow นะครับ ก็ถือว่า เป็นหนังเรื่องสุดท้ายที่ ก็อืมมันก็ ถือว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ซึ่งก็ คือเนื้อเรื่องก็ถือว่า ถือว่าได้ได้อยู่นะครับ แล้วก็ ฉากแอคชั่นถือว่ามันนะครับ เพราะว่า เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่อยู่ใน skill แบบ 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 แบบไม่ได้เวอร์นะครับ เป็น skill แบบ มนุษย์นะครับ แล้วก็ ขัดใจอย่างเดียวก็น่าจะเป็นตัวร้ายครับ ผมว่ามัน มันดูร้ายมากครับ มันดูแบบ เนี่ยครับ มันดูแบบ มันเหมือนซุปเปอร์ มันเหมือนวายร้ายซูเปอร์ฮีโร่ทั่วไปอะครับ ซึ่งก็ ก็นะ แล้วก็ Taskmaster ก็ โอ้ ก็แค่นี้แหละครับ ผมให้ เจ็ดจุดเก้า นะ ถือว่าได้อยู่ ถือว่าดูได้ เพลินๆ ถึง ต่อไปครับ อันดับที่เจ็ด Spider-Man Far From Home ก็เป็นหนังภาคสองของ พี่ทอมฮอลแลนด์นะครับ แล้วก็เป็นหนังที่ฉายต่อจาก Avenger Endgame เลยนะครับ ซึ่งก็ ภาคนี้ก็จะเกี่ยวกับ Spider-Man ออกไกลจากบ้านนะครับ ออกจากควีน ออกจากนิวยอร์ก ซึ่งก็ ผมว่าชอบนะ ผมว่ามันดำเนินเรื่องได้ดีนะครับ แล้วก็เหมือนเราไปเที่ยวพร้อมกับตัวละครไปด้วยนะครับ แล้วก็ จุดหักมุมของตัวร้ายครับ ทำให้ผมรู้สึกตอนนั้นว่า เฮ้ย แบบ คือแบบ คือมันเหนือความคาดหมายมากครับ ซึ่งก็ถือว่าชอบชอบนะครับ แล้วก็ฉากแอคชั่นก็โอเคครับ ไม่มีอะไรมากมาย ซึ่งผมก็ให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ แปดเต็มสิบนะครับ ต่อไปครับ อันดับที่ หก ขอไปอย่างรวดเร็วนะครับ Doctor Strange in the Multiverse of Madness Doctor Strange ภาคที่ สอง ครับ ซึ่งก็จะเกี่ยวกับ Multiverse ครับ ซึ่งก็มันก็ไม่ได้มากมายในขนาดนั้นนะครับ ผมว่ามันเกี่ยวกับ Wanda Maximoff หรือว่า Scarlet Witch ซะมากกว่านะครับ ซึ่งก็เป็นหนังที่ผมว่าถือว่าใช้ได้นะ ผมว่ามันก็ถือว่าเป็นหนัง mcu ที่ถือว่าเปิดโลก Multiverse ถึงอาจจะไม่ได้เยอะ แต่ว่าก็ถือว่าสร้างสรรค์แล้วก็ยิ่งใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของความสยองขวัญซึ่งถือว่าทำออกมาได้ลุ้นดีนะครับ ถึงอาจจะไม่ได้เน้นแบบถึงขั้นแบบเรท อาร์ นะครับ แต่ก็ถือว่า ถือว่าลุ้นดีนะครับ แล้วก็ผมก็ขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ แปดจุดห้า เต็มสิบ ผมรีวิวเต็มด้วยนะครับ ตอนปีที่แล้วก็ไปดูกันได้นะครับ เย้ ไปดูกันต่ออันดับที่ห้า Eternal Hero พลังเทพเจ้านะครับ ก็เป็นหนังของ mcu Super Hero คนใหม่นะครับ ซึ่งก็ตามชื่อครับ ฮีโร่พลังเทพก็ผมก็ไม่ได้รู้เรื่องของ Eternal ใน comic มากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะมารีวิวโดยรวมของภาพยนตร์เรื่องนั้น สำหรับผม ผมชอบหนังเรื่องนี้มากครับ มันผมผมชอบตัวละครแทบทุกตัวเลยนะครับ ยกเว้นสไปค์ แล้วก็การกำเนิดหรือเรื่องราวของ Celestial นะครับ ซึ่งก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ แต่ว่าผมเสียดายเรื่องของ Devil นะครับ มันน้อยไปหน่อย ผมขอให้คะแนนหนังนี้ที่ เก้า เต็ม สิบ ครับ ชอบหนังนี้มาก เพราะว่าส่วนหนึ่งนอกจากฉากแอคชั่น แล้วก็ความลับของ Celestial นะครับ และคือดราม่าครับ ดราม่าเรื่องนี้ทำให้ผมเกือบร้องไห้เลยนะครับ โอเคครับ ไปดูเรื่องต่อไปกันดีกว่าครับ อันดับที่สี่ Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings หรือชางชีความลับของ Ten Ring นะครับ แล้วก็เป็นหนังที่เป็นการเปิดซูเปอร์ฮีโร่เอเชียของ Marvel เรื่องแรก ซึ่งถือว่าเปิดได้ดีมากๆเลยครับผม ผม enjoy มากๆครับ ยิ่งกับเช่นตัวร้ายครับ เหลียงเฉาเว่ย ผมไม่เคยเห็นตัวร้ายตัวไหนที่ผม ผมเชียร์ตัวร้ายมากกว่าพระเอกมาก่อนเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่า สนุกมากๆครับ มันทำให้ผมแบบอะดรีนาลีนพุ่งมาก เสียดายมาก คือผม อีกนี้ขอบ่นด้วยนะครับ ขอบ่นว่าผมอยากดูหนังเรื่องนี้มากตอนนั้น แต่ตอนนั้นตอนฉีดตอนนั้นฉีดวัคซีนอยู่แล้วตอนนั้น ก็นะ ตอนฉีดวัคซีนเขาไม่ค่อยให้ทำอะไรมากมายนะครับ ซึ่งก็ อยากดูมากแล้วก็ แต่แม่ แม่อะสัญญาผมว่าจะพาไปดูวันอาทิตย์แต่เลื่อนไปเลื่อนมาสุดท้ายผมก็ไม่ได้ดูสักที สุดท้ายผมก็ไม่ได้ดูจริงๆนะครับ ก็ เสียใจมาก แต่ก็เนี่ยมามาดูจริงๆ ผมก็ชอบหนังเรื่องนี้จริงๆครับ เนี่ยถึง เอาไปเลยเก้า เต็มสิบ อันดับที่ สามเร็ว สามอันดับนะครับ ก็จะเป็นหนังที่ผมชอบมากๆ แล้วก็ไม่มีอะไรให้อวยมากมายนะครับ ซึ่งก็จะไปแบบรวดเร็วนะครับ อันดับที่สามนะครับ Guardian of the Galaxy Volume สาม หนังเรื่องสุดท้ายของเจมส์กันนะครับ โอ้ ผมก็เป็นหนังล่าสุดที่ผมก็เพิ่งดูเหมือนกันนะครับ ก็อืมมันช่างแบบ สวยงามจริงๆนะครับ หมายถึงหนังนะ แล้วก็ บทของ Rocket แบบ โอ้ย ก็นะครับ ไปลองไปดูคลิปรีวิวได้นะครับ ผมทำไว้แล้วอยู่ใน playlist ของ รีวิวหนัง สองพันยี่สิบสาม อันดับที่สองครับ Black Panther Wakanda Forever เรื่องนี้ก็โอ้ย ก็ถือว่าเป็นหนังที่ ผมว่า น่าเน้นเรื่องของดราม่า แล้วก็ทำมาได้ดีแล้วก็ซาบซึ้งมากๆนะครับ ผมก็ให้สองนะครับ เพราะเพราะว่าเป็นการไว้อาลัยให้กับ Chadwick Boseman ได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็อันดับที่หนึ่ง นะครับ เป็นไปอะไรไม่ได้ นอกจากภาพยนตร์เรื่องนี้เรื่องเดียวเลยนะครับ Spider-Man No Way Home ค่านับ มาดาทั้งหมดอะเอาจริงนะ ภาพยนตร์เรื่องนี้ถ้าผมไม่ใช่แฟน Spider-Man นะ เอาจริงหนังเรื่องนี้ก็ อาจจะไม่ได้อันดับที่หนึ่งนะครับ ถึงผมเป็นแฟน Spider-Man หนักมากนะครับ ก็เป็นหนังที่ผมชอบมากสุดใน หนังที่ฉายหลังจาก Avenger Endgame นะครับ เอาไปเลย เป็นหนังที่ดีต่อใจมาก แฟน Spider-Man ต้องชอบมากๆ ผมไปดูแน่นอน Spider-Man Across the Spider-Verse สามสิบเอ็ด พฤษภาคมในโรงภาพยนตร์ครับ